โทษนะคะถ้าพูดอะไรผิดไปนะคะเหตุผลเพราะว่า ค่ะเหตุผลเพราะว่าเล่นบางขุนพรหมอยู่เพราะว่าเกิดในวังบางขุนพรหมนะคะแล้วก็อยู่แถวนั้นตลอดมาก็มีทั้งที่ ปั๊ม ตรานี่ที่หลังนะคะที่ปั๊มตราสีเขียวนะคะสีน้ำเงินหรือสีเขียวนะเรียกนะ ได้นะใช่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 ค่ะปั๊มตาแล้วก็ไม่ปั๊มตานะ ถ้ามวลสารและการยกย่นเท่ากัน เราถือว่าใช่ค่ะนะคะแล้วบางองค์ก็อาจจะเป็นพระสองลูกรองคำว่าพระสองลูกรองนี่อย่าดูถูกนะคะอยากได้อยู่เพราะว่าเป็นพระค่ะเป็นพระของ วัดระฆังค่ะเป็นพระของสมเด็จพระระฆังซึ่งวัดใหม่เนี่ยสร้างไม่ทัน ก็เลย เอามาเสริมให้ นะคะใครโชคดีตาดีก็ได้ไปอย่างป้าหมูเนี่ยได้มาเขาเรียกว่าอะไรใหญ่ได้ดีใช่ไหมที่พี่ชายบอกค่ะใหญ่ได้ดีนะคะค่ะก็
ทำไมถึงใหญ่ได้ดี มีพิมพ์อะไรบ้าง
ใหญ่ได้ดีไงคะก็ได้
พิมพ์เดี๋ยวจะขยายความพวกนี้ให้นะฮะเดี๋ยวขยายความให้
ไปตรวจ มา ไปตรวจที่เฮียกุยนะคะที่กุยรัชดาเนี่ยนะคะก็ผ่านหมดนะคะรับรองได้ว่า ของแท้ในคอยของแท้ 100%
เก่ง แท้อยู่แล้วต้องไปตรวจอีกเหรอ
ก็ตรวจหน่อยก็ตรวจหน่อยเพื่ออินเตอร์ค่ะ
คืออยาก ยืนยัน
go inter
อินเตอร์
ค่ะนะคะแล้วก่อนอื่นนะคะอย่างไรเสียวันนี้ป้าหมูต้องกราบขอบพระคุณนะคะ FC ของป้าหมูที่มาตั้งแต่เช้าตั้งแต่7 โมงเช้ามานั่งรอป้าหมูนะคะเรายังไม่ได้ร้องเพลงถวายพระพรกันเลยนะคะมานั่งชมพระสายวังกันแล้วเยอะมากเลยนะคะแล้วก็วันนี้ก็มีแขกท่านผู้มีเกียรติคือเฮียกุยนะคะ ค่ะเฮียกุยนะคะ ได้ ยัง ค่ะนะคะและกราบขอบพระคุณทางที่เดินทางกันมาไกลๆแล้วก็ซาบซึ้งน้ำใจมากเลยบางคนก็มาถึงก็ คนไหนป้าหมูก็ไม่คือคุยกันในไลน์นะคะไม่เคยเห็นหน้ากันพอมาเจอกันก็รักกันเพราะว่าจริงๆแล้ว ใจถึงใจนะคะเราจะคุยกันเห็นหน้ากันหรือไม่เห็นหน้ากันนี้นะคะเราก็เล่นสายเดียวกันเพราะฉะนั้น มีความสุขค่ะป้าหมูอายุ 80 แล้วนะคะมีความสุขมากที่ได้เห็นลูกๆหลานๆนะคะแล้วก็เพื่อนๆฝูงมาวันนี้และกราบขอบพระคุณเฮียกุยแล้วก็อาซอด้วยนะคะที่ได้เข้ามาเยี่ยมเราซึ่งเป็นแขกที่มีเกียรติจริงๆท่านไม่ค่อยได้ออกเดินทางไปไหนอะค่ะท่านมีเครื่องตรวจพระแต่อาจจะแพงนิดไม่แพงค่ะ 2,000 เององค์ละ 2,000 นะคะแล้วก็มีการ รู้มวลสารหมดว่ามีอะไรบ้างมีอะไรบ้างนี่ ชัวร์ค่ะต่างประเทศรับรองว่าในคอป้าหมูเนี่ย ตอนที่ไม่ได้ประกวดนะคะก็นึกว่าเออสักหมื่นสองหมื่นนี่ก็อ่อยละแต่เดี๋ยวนี้ไม่อ่อยแล้วค่ะเป็นล้าน
ครับขออนุญาตแทรกประกาศนะครับท่านที่มีหมายเลข